สวัสดีครับ ผมศักดิ์ระพีนะครับ Little Farm ฟาร์มอารมณ์ดีวันนี้ วันพฤหัสนะครับวันพฤหัสใช่ไหมวันพฤหัสนะครับ ก็ช่วงเย็นหลังเลิกงานนะฮะก็จะมาLiveคุยกันแบบสบายๆเกี่ยวกับการปลูกเมล่อนนะครับ แบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้คุยกับผมนะครับ ก็มีคำถามนะครับจากเพื่อนๆหลายๆท่านเลยนะครับ เกี่ยวกับการปลูกเมล่อนนะครับ แล้วก็วิธีการปลูก เทคนิคต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะมาคุยกันนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นจะคุยเรื่องคำถามนะครับ เพื่อนๆคนไหนมีคำถามก็ถ้าเห็นไลฟ์ผมก็ สามารถพิมพ์เข้ามาถามได้นะครับ เดี๋ยวคุยกันเรื่อยๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ ให้ดูก่อนนะครับ วันนี้ผมไปเย็นเนี้ยเมื่อกี้นี่เองนะครับ ผมก็ไปตัดเมล่อนมา1ลูกนะครับ เมล่อนของผมนะครับ อีกประมาณสัก 3-4 วันเนี่ยนะครับ จะครบกำหนดตัดนะครับ ประมาณ3วันนะครับ ก็ตอนนี้ก็ เอามากินเรื่อยๆนะครับ ไอหวานเทสแล้วนะครับ เมื่อเช้าก็ตัดมากินเรื่อยๆ ทยอยตัดมาทานเรื่อยๆนะครับ วัดความหวานได้ที่ 17 บริกนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ยังไม่ครบกำหนดเลยนะครับ อีกสัก 2-3 วันตัด 17 บริกพอแล้วนะครับ ก็น่าจะพอแล้วนะครับ ผมไม่ใช้ ปุ๋ยหวานนะครับ มาพ่นแล้วก็ให้ทางน้ำแล้ว ตอนนี้ก็ปล่อยแบบธรรมดาไปนะครับ ไม่ทำหวานอะไรเพิ่มเติมแล้ว เพราะว่าคิดว่าพอแล้ว ที่บ้านผมไม่มีใครทานเมล่อนที่หวานจัดนะครับ เพราะว่า ทานกันไม่ได้นะครับ ปกติเนี่ย 13-14 บิกเนี่ยเราโอเคแล้วนะครับ หวานจัดเยอะๆเนี่ย ผม ไม่ทานนะครับ ก็ 17 บิกรอบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าแดดดีอะไรดีด้วย แล้วก็ ทำไว้เป็นโมเดลให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ ก็ โอเคนะครับวันนี้ก็ตัดมา ทานเรื่อยๆนะครับ ผลนี้หนักประมาณ 1.3 กิโลกรัมมันเล็กๆนี้หนักนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมตัดลูกเล็กๆมาทยอยกินเรื่อยๆนะครับ ระหว่างทางนะครับ ไม่ได้ อะไรมากมายนะครับ เพราะว่า ครอบนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์ ประมาณสัก 90% นะครับ มีลูกเล็กๆบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็เลยพยายามตัดลูกเล็กมาทานเองก่อนนะครับ เพราะว่า ไม่อยากให้มันไปหวานเยอะมากไปกว่านี้เดี๋ยวจะทานกันลำบากก็เลยเอามากินเรื่อยๆนะครับ ก็ อุปสรรคปัญหาช่วงนี้ก่อนทำหวานก็เป็นกันเหมือนทุกๆที่นะครับ ก็คือของผมนะครับ ช่วงนี้เนี่ย ที่ภาคใต้นะครับนครศรีธรรมราชนะครับ มันปัญหามันก็คือเราเจอฝนนะครับในช่วงเย็นทุกวันเลยนะฮะก็ทำหวานยากนะครับ แล้วก็ ต้องคุมเรื่องเชื้อราเชื้อโรคด้วยนะครับ ที่จะ เข้าไปทำลายเมล่อนช่วงเก็บเกี่ยว โดยเฉพาะพวกรากเน่าโคนเน่านะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีหลายๆท่านนะครับ เจอปัญหาก็คือโคนเน่านะครับก็ช่วงปลายๆเนี่ยครับมีปัญหาเรื่องโคนเน่ากันเยอะเลยนะครับก็ผมก็เจอนะครับก็ประคับประคองกันมาก็ป้ายไตรโคเดอร์มากันมาเรื่อยๆทุกคนทางใบกันมาเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะไตรโคเดอร์มานะครับ ก็รักษาให้จน ไปจนถึงวันเก็บเกี่ยวนะครับเราจะพร้อมจะเก็บเกี่ยววันไหนก็ได้นะครับก็พยายามดึงต้นไว้นะครับแล้วก็ปริมาณน้ำนะครับช่วงนี้ก็ ลดนะครับแล้วก็สังเกตต้นนะครับไม่ให้เหี่ยวเยอะนะครับที่สำคัญคือต้องรักษาสภาพใบให้ได้นะครับแต่ว่ามันมีบางวันนะครับ ผมรดน้ำไปพอสมควรนะเพราะว่ากลางวันเนี่ยมันมี ฝนนะครับมีเมฆนะครับแดดไม่ร้อนจัดแต่อยู่ๆขึ้นมานี่แดดร้อนจัดเปรี้ยงขึ้นมาในต้นผมเหี่ยวมากขาดน้ำไป ใบเสียหายไปนิดหน่อยนะครับก็ยังประคับประคองกันได้สภาพอากาศแปรปรวน พอสมควรเลยช่วงนี้ค่อนข้างทำยากนี่เดือนเมษายนนะครับเนี่ย เมษาฝนตกทุกวันนะครับมันควบคุมยากนะครับเนี่ยสภาพอากาศอย่างอื่นเราควบคุมได้ง่ายนะครับ นะครับก็ช่วงนี้นะครับก็ใกล้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ เทคนิคนะครับในการยืดอายุไม่ให้เก็บเกี่ยวได้นานๆเนี่ยครับมันก็มีเกี่ยวกับเรื่อง การใช้ปุ๋ยหวานนะครับการใช้ปุ๋ยหวาน ถ้าเราต้องการยืดการเก็บเกี่ยวให้นานๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอย่างของผมเนี่ยนะครับ พยายามตัดมาเรื่อยๆนะครับผมไม่อยากให้มันสุก เร็วๆนะครับเพราะว่าเราค่อยๆทยอยช่วงนี้เนี่ยมันเดินทางลำบากนะครับพอดีผมที่บ้านนะครับอยากให้เพื่อนๆหลายท่านเนี่ยเข้ามาตัดเองนะครับเข้ามาตัดเองก็เขาไม่ค่อยสะดวกอะไรกันบ้างผมพยายามจัดวันที่มาไม่ตรงกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยจำเป็นต้องยืดวันเก็บเกี่ยววันศุกร์ออกไปเรื่อยๆนะครับผมก็เลย ไม่ใช้ปุ๋ยหวานนะครับในการพ่นในการให้ละเราจะน้ำเปล่าอย่างเดียวแล้วแล้วก็ควบคุมแค่นี้ฮะเพื่อป้องกันไม่ให้มันสุกเร็วเกินไปนะครับ เทคนิคนะครับสำหรับคนไหนที่ต้องการจะยืด เวลาเก็บเกี่ยวไปนะครับก็ ถ้าความหวานคุณได้แล้วนะครับและทุกอย่างคุณโอเคหมดแล้วเนี่ยอย่างผมเนี่ยโอเคแล้วผม16 17 บิกผมพอแล้วนะครับก็ไม่อยากให้เยอะเกินไปกว่านี้แล้ว แล้วก็อยากให้อายุการเก็บเกี่ยวเนี่ยมันยืดออกไปสักนิดนึงก็เลิกใช้ โพแทสเซียมมาพ่นนะครับโดยเฉพาะปุ๋ยหวาน 0050 ก็หยุดการใช้ไป ก็เดินน้ำไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ในปริมาณที่ไม่เยอะเกินไปถ้าเยอะเกินไปเดี๋ยวผลมันจะแตกนะครับแล้วก็ไม่น้อยเกินไปถ้าน้อยเกินไปเนี่ยเดี๋ยวต้นมันจะเหี่ยวขาดน้ำเสียหายได้นะครับมันจะพาไปไม่รอด นะครับแล้วก็รักษาโคนต้นให้ดีนะครับแล้วก็การเก็บเกี่ยวของเราก็จะยืด ไปเรื่อยๆลูกนี้ประมาณโล3ครับดูได้ตรงนี้หนักนะครับนี่โล3นะครับ ผมตัดลูกเล็กๆมากินก่อนนะครับ นะครับนี่ตัดมาทานเรื่อยๆนะครับเมื่อเช้าก็ตัดมาลูกนึงนะครับก็ได้17 บริกลูกนี้ก็ไม่ได้วัดนะครับเดี๋ยวลูกนี้ไว้ทานตอนเย็นๆค่ำๆหรือแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะครับไม่ได้อะไรมากนะครับ โอเคนะครับดูลวดลายก่อนลวดลายนะครับ มีหลายๆท่านนะครับถามว่าเมล่อนนะครับทำไมปลูกแล้วลายไม่ค่อยสวยนะครับแล้วก็ โฟกัสไหมไม่ค่อยโฟกัสครับลวดลายนะครับเมล่อนที่ดีนะครับก็คือการปลูกการให้น้ำที่เหมาะสมนะครับลายของมันเนี่ยจะถี่สม่ำเสมอนะครับเห็นไหมถี่สม่ำเสมอ ไม่ได้แบบแตกแบบเส้นใหญ่ๆเส้นนี้ค่อนข้างที่จะเท่ากันนะครับ นะครับก็ถือว่าสวยงามนะครับถือรายละเอียดสวยงามนะครับแบบนี้ถือว่าโอเคนะครับ ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับสำหรับผมนะครับก็ดีเลยนะครับแล้วก็ ผมไม่มีตัวอย่างแบบลายที่ไม่สวยมาให้ดูด้วยนะครับ ในช่วงจังหวะเนี่ยนะครับมีคำถามเนี่ยเลยเข้าคำถามเลยนะครับว่าทำยังไงให้ลายมันสวยทำไมลายของเขาเนี่ยมันแตกแบบ ไม่เป็นระเบียบนะครับแล้วก็เล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับนั่นคือสาเหตุก็คือเรื่องการให้น้ำกับให้ปุ๋ยที่ไม่เหมาะสมนะครับแล้วก็ธาตุอาหารด้วยนะครับ ในช่วงขยายลูกนะครับในช่วงที่ใกล้ๆจะ ประมาณสัก2สัปดาห์เนี่ยเริ่มแตกลายโดยเฉพาะพันธุ์ตาข่ายนะครับ การควบคุมปริมาณน้ำกับปริมาณปุ๋ยแล้วก็ธาตุอาหารเนี่ยสำคัญมากที่สุดเลยนะครับเพราะว่า ช่วงนั้นน่ะมันจะขยายลูกแล้วก็เริ่มมีลายเริ่มมีการปริแตกแต่ถ้าคุณ เร่งขยายลูกให้น้ำมากเกินไปเนี่ยนะครับเร่งปุ๋ยมากเกินไปเนี่ยแต่ว่าธาตุอาหารรองอาหารเสริมคุณ อ่อนให้เนี่ยการแตกของผลเนี่ยมันก็จะฉีกใหญ่แผลใหญ่แล้วก็ฉีกขาดแบบ ค่อนข้างลึกนะครับพอ ลึกเนี่ยและฉีกเนี่ยกลับไปพ่นเนี่ยพวกอะไรธาตุอาหารรองอาหารเสริมเข้าไปแคลเซียมโบรอนเสริมเข้าไปเนี่ยมันก็สมานแผลโอเคนะครับได้แต่ว่า มันจะไม่สวยงามนะครับมันจะเป็นเส้นใหญ่บ้างเล็กบ้างใหญ่บ้างเล็กบ้างนั่นคือพอคนที่กินเมล่อนเป็นหรือคนที่ปลูกเมล่อนปั๊บเนี่ยเขาจะรู้ทันทีเลยว่าฟาร์มเนี่ยให้ปุ๋ยไม่เป็นนะครับให้น้ำไม่เป็นนะครับเพราะว่าดูจากลักษณะการแตกลายเนี่ย การแตกลายมันจะฟ้องทันทีเลยนะครับว่าการให้ปุ๋ยให้น้ำเราเป็นยังไงนะครับถ้ามันสม่ำเสมอแตกละเอียดแบบเนี้ยเส้นเท่ากันหมดเนี่ย ค่อนข้างที่จะให้ปุ๋ยให้น้ำแล้วก็ธาตุอาหารได้สมบูรณ์นะครับแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราเห็นสังเกตนะครับว่า เห็นเป็นเส้น เล็กบ้างใหญ่บ้างนั่นแสดงว่าการปลูกเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาในเรื่องการจัดการธาตุอาหารนะครับนั่น อย่างง่ายนะครับอย่างแรกเลยที่เราสามารถมองเห็นว่าเมล่อนแบบนี้มีคุณภาพดีหรือเปล่านะครับ การปลูกเมล่อนนะครับไม่ใช่ว่าปลูกเป็นลูกใครลูกโตจะเก่งกว่าใครปลูกหวานที่สุดจะเก่งกว่าไม่ใช่นะครับการปลูกเมล่อนเนี่ยนะครับปกติเนี่ยนะครับคือเราปลูกให้ได้ตรงตามสายพันธุ์ครับอย่างพันธุ์เล็กคุณจะปลูกให้โตมันก็ไม่ได้นะครับนอกจากคุณจะไปไว้ข้อบนๆเข้าไปนะครับมันก็จะโตได้แต่ว่าถ้าโตไปเนี่ยเราไม่ได้ปลูกแตงโมไงฮะ นะครับมันก็โตไปแต่เมล่อนเนี่ยเกรดปกติเกรด A นะครับมันจะอยู่ที่ประมาณโล4ถึงโล8แค่นั้นนะฮะโล2บางสายพันธุ์ก็โล2นะครับ ก็ต้องพิจารณานะครับว่าเราปลูกสายพันธุ์ไหนนะครับถ้าเราปลูกพันธุ์ลูกโตต้องการ2โลกว่าขึ้นไปก็มันมีหลายพันธุ์ให้เลือกนะครับข้อดีข้อเสียแต่ละพันธุ์จะไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่จุดประสงค์ของฟาร์มเรานะครับว่าจะปลูกให้ได้ผลผลิตแบบไหนเพราะฉะนั้นเนี่ย เราสามารถเลือกได้นะครับเลือกได้อย่างผมเนี่ยพันธุ์ที่ผมปลูกเนี่ยผมจะไม่ให้เกินโล8นะครับมันก็ได้อยู่ประมาณโล2โล3ก็มีนะครับแล้วก็ โตสุดก็โล8พอดีนะครับเราสามารถคุมได้วิธีการคุมไม่ยากนะครับอยู่ที่การคุมน้ำนะครับ โตสำหรับผมนะครับเมล่อนลูกโตเกิน2กิโลเนี่ยผมเรียกว่าเมล่อนตกเกรดนะครับนั่นคือเมล่อนที่ โตไปนะครับมันจะไม่สวยนะครับผมสำหรับผมนะผมคิดว่ามันไม่สวยนะครับ เมล่อนขนาดมาตรฐานเนี่ยประมาณโล6กำลังดีนะครับโล6โล5โล6เนี่ยกำลังสวยนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับต้องลวดลายเนี่ยต้องสวยงามด้วยนะครับสม่ำเสมอนะครับมันการันตีได้ว่า คุณให้ปุ๋ยให้น้ำถูกต้องสมบูรณ์แล้วก็รสชาติก็น่าจะดีไปด้วยนะครับค่อยสังเกตที่ลายนะครับถ้าลายสม่ำเสมอเนี้ยการันตีได้เลยว่าความหวานค่อนข้างที่จะโอเคนะครับแล้วที่สำคัญนะครับนี่มาดูอีกอย่างหนึ่งก็คือ ขั้วเนี่ยครับ ที่ก้านเนี่ยก้านซามูไรตรงเนี้ยนะครับต้องใหญ่นะครับต้องใหญ่นะครับแล้วก็ สังเกตนะครับ ต้องไม่มีรอย ต้องไม่มีรอยนะครับต้องไม่มีรอย เชื้อราเข้าทำลายนะครับ นี่คือลูกที่สมบูรณ์นะครับลูกที่สมบูรณ์นะครับ ต้องไม่มีรอยนะครับเชื้อราเข้าทำลายด้วยนะครับ แล้วก็ ใหญ่นะครับใหญ่นี่แสดงว่าอะไรฮะ ดูใกล้ๆ โฟกัสไหม จอกดจึ๊บ โอเค โอ้ โอเค เห็นนะไกลๆนิดนึงก็ได้นะครับ ก้านมันใหญ่อย่างเงี้ยนะครับนั่นคือท่อน้ำเลี้ยงมันก็จะเยอะตามไปด้วยนะครับท่อน้ำเลี้ยงเยอะตามไปด้วยเนี่ยมันจะส่งผลเรื่องอะไรฮะเรื่องความสมบูรณ์ของลูกนะครับเรื่องขนาดของ ลายนะครับก็สม่ำเสมอ นะครับแล้วก็ความหวานไอ้ท่อพวกนี้นะครับที่มันมีเยอะเนี่ยครับมันจะลำเลียงนะครับธาตุอาหารต่างๆเนี่ยมาง่ายแล้วก็แข็งแรงสมบูรณ์รับน้ำหนักของผลเมล่อนได้นะครับนี่คือความแข็งแรงของก้านด้วยนะครับที่เมล่อนที่คุณภาพเวลาเราไปซื้อทานเนี่ยไม่ใช่ว่าเหี่ยวเล็กๆอะไรพวกนั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้ามันเหี่ยวแห้งไปตามสภาพตามอายุมันเนี่ย ก็โอเคนะครับแต่ว่าต้องให้ดูว่ามันเป็นก้านที่ใหญ่นะครับสมบูรณ์นะครับ หนึ่งนะครับก็คือหนึ่งดูลวดลายก่อนอย่างแรกนะครับดูลวดลายก่อนนะครับขนาดผลก็ไม่ควรเกินสัก 1.8 กิโลกรัมก็โอเคนะครับอันที่2ก็ดูลวดลายอันที่3ก็ดู ก้านผลนะครับว่ามันอย่างที่ผมบอกแหละว่ามันได้มันใหญ่หรือเปล่าลายละเอียดเท่ากันหรือเปล่าแล้วก็ผลไม่ควรเกิน 1.8 กิโลถึง 2 กิโลก็ได้นะฮะก็อย่าเกินนั้นถ้าเกินนั้นผม สำหรับผมจะไม่ซื้อทานนะครับถ้าเกินนั้นนะครับ ผมดูเรื่องความสวยงามนะครับเป็นหลักนะครับแล้วก็เรื่องความหวานเนี่ย แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันนะนี่ผมไม่ไปลงไปพูดนะสำหรับผมเนี่ย13 14ผมโอเคแต่บางคนเนี่ยชอบหวานจัด18 19 20ก็มันก็แล้วแต่ครับ คือหวานไม่หวานดีไม่ดีมันอยู่ที่คนทานนะครับ ต่อให้คุณปลูก18 19ถ้าเขาบอกว่าไม่อร่อยไม่หวานมันก็มีเหมือนกันนะครับมันเป็นคนอะไบแอดได้นะครับงั้นอย่าไปซีเรียสมากครับถ้าเราตัดได้หวานเกิน14 Brix วัดค่านะครับวันสุดท้ายพอแล้วนะครับแค่นั้นก็พอมันอยู่ในค่า standard เมล่อนนะครับผมแนะนำเพื่อนๆนะครับ คนไหนที่จะปลูกเมล่อนขายนะครับ ก่อนจะตัดทั้งหมดเนี่ยนะครับอย่างเช่นสมมุติว่า พรุ่งนี้ผมจะตัดเมล่อนขายแล้วนะครับก็ตัดมา1ลูกก่อนนะครับแล้วก็ test ถ้าได้14 Brix โอเคผ่านนะครับขายได้แต่ถ้าต่ำกว่า14 Brix เนี่ยถือว่ามีปัญหานะครับมีปัญหา ถ้าไม่อยากให้เสีย ลูกค้านะครับก็ พยายามอย่าขายนะครับ แสดงว่าเราปลูกได้ไม่ดีแต่ปกติส่วนใหญ่เมล่อนพันธุ์ปกติที่มีขายทั่วไปตามท้องตลาดนะครับเมล็ดพันธุ์อะไรพวกนี้นะครับความหวานก็มันอยู่ที่ประมาณ13 14 Brix อยู่แล้วนะครับทุกสายพันธุ์นะครับถ้าต่ำกว่า13 Brix เนี่ย มันไม่รู้จะ breed เมล็ดพันธุ์มาขายทำไมเพราะมันไม่ค่อยหวานนะครับมันลูกค้าอาจจะไม่ชอบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะสตาร์ทที่14 Brix เป็นหลักนะครับ14 15 16 17ส่วน18 19 20นั่นก็ว่ากันไปแล้วแต่สายพันธุ์แล้วแต่ความชอบนะครับว่า ลูกค้าเราเนี่ยชอบแบบไหนชอบหวานมากหวานน้อยนะครับชอบกรอบชอบนุ่มนะครับแต่สำหรับของผมเนี่ยลูกเนี่ย เป็นเมล่อนญี่ปุ่นสายพันธุ์ที่เนื้อนุ่มนะครับหวานฉ่ำมากนะครับกัดเข้าไปเนี่ยยังมีน้ำอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย บางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับบางคนเนี่ยชอบแบบแข็งๆกรอบๆกัดแล้วไปกรุบกรับกรุบกรับแล้วก็หวานเต็มที่อย่างนั้นก็มีก็เลือกได้ตามสายพันธุ์แต่ ทุกอย่างนะครับก็อยู่ที่ว่าวิธีการเลือกก็อยู่ที่ว่าเนี่ยนะครับอย่างแรกก็คือ1ดูขนาดนะครับอันที่2ก็คือดู ลักษณะการแตกของลายลวดลายนะครับดูลวดลายสม่ำเสมออันที่3ก็ดูที่ ขั้วผลนะครับ ว่ามันแข็งแรงสมบูรณ์หรือเปล่าอย่างเนี้ยโอเคการันตีได้ว่าหวานนะครับหวาน ผมการันตีได้เลยเมื่อเช้า17 Brix นะครับ <laughs> ก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ลูกเล็กลูกใหญ่ก็ค่อยว่ากันไปไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าครบอยู่ในองค์ประกอบที่ น่าจะมีคุณภาพนะครับแต่ฟาร์มผมเนี่ยมันได้ GAP ด้วยนะครับก็เราไม่ได้ใช้ เคมีภัณฑ์ กำจัดแมลงกับกำจัดโรคพืชไปคำถามข้อ2กันเลยนะครับมันจริงหรือเปล่าที่ว่าการปลูกเมล่อนเนี่ย เป็นไปไม่ได้เลยถ้าไม่ใช้ ยาฆ่าแมลงเคมีภัณฑ์กำจัดแมลงกับเคมีภัณฑ์กำจัด โรคพืช คุณไม่สามารถที่จะใช้ ชีวภัณฑ์ได้นะครับ ต้องใช้เคมีภัณฑ์ กำจัดแมลงกับกำจัดโรคพืชเท่านั้นนะครับถึงจะปลูกได้ ไม่จริงนะครับผมใช้มาแล้วแล้วผมทำมาได้ประมาณ 3-4 ปีแล้วด้วยซ้ำนะครับโดยที่ไม่ใช้ ยาฆ่าแมลงเลยแล้วก็ไม่ได้ใช้ยาฆ่าเชื้อราเลยทำได้นะครับมันอยู่ที่ว่าความรับผิดชอบนะครับของแต่ละท่านแต่ละฟาร์มนะครับแล้วก็ ดู แผนการปลูกถึงผมให้ความสำคัญกับแผนการปลูกมากเพราะว่าแผนการปลูกตรงนั้นแหละคือแผนการทำงานของผมนะครับผมทำงานโดยมีแบบแผน ผมป้องกันนะครับปัญหาที่จะเกิดโดยการวางแผนป้องกันล่วงหน้า ผมไม่ได้ปลูกเมล่อนแบบอยู่ๆก็ปลูกแล้วเกิดอะไรขึ้นค่อยไปรักษาผมไม่ทำอย่างนั้นนะครับ ผมมีแผนนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ทำตามแผนพอผมทำตามแผนเนี่ย ปัญหาที่จะเกิดกับผมอ่ะมันจะถูกป้องกันไว้มันก็จะเกิดน้อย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 ลงไปเรื่อยๆหรืออาจจะไม่เกิดเลยนะครับ ทำให้การปลูกของผมเนี่ยทำได้ราบรื่นนะครับแล้วก็ไม่มีอุปสรรค จึงเป็นการปลูกแบบชีวภัณฑ์ที่สามารถได้ผลผลิตจริงๆ ผมโดนคอมเพลนผมโดนคำถามมาเยอะมากว่า จริงว่าผม ใช้ชีวภัณฑ์ 100% จริงหรือเปล่านะครับก็ยืนยันนะครับโดยกรมวิชาการเกษตรนะผมไม่ยืนยันตัวเองนะครับ โดยยืนยันโดยกรมวิชาการเกษตรว่า เราส่งไปตรวจเนี่ยไม่เจอสารพิษตกค้างในผลเมล่อนเลยนะครับ การปลูกของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ เอาดูแลเอาใจใส่ค่อนข้างดีนะครับ เสียนะครับมีบ้างนะครับไม่ใช่ว่าเราปลูกได้ไม่มีปัญหามีนะครับมี สิ่งที่ควบคุมไม่ได้ของเราก็คือสภาพอากาศพอเราควบคุมไม่ได้ปั๊บเนี่ยเราก็ป้องกันนะครับแต่ว่าป้องกันแล้วเนี่ยจะป้องกันได้ 100% ไหมไม่ใช่นะครับมีปัญหาเราถอนทิ้งเผาทำลายเราไม่เสียดายเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับเพื่อป้องกัน1การระบาด ที่จะเกิดขึ้นในโรงเรือนทั้งหมดนะครับ2นะครับ2นะครับก็คือ เราจะไม่เก็บไม่รักษานะครับต้นที่มีปัญหาไว้เจอปั๊บ จบทันทีทิ้งทันทีนะครับผมไม่เน้นจำนวนผลผลิตนะครับ ผมเน้นความปลอดภัยเป็นหลักเพราะฉะนั้นผมเจอ เสียหายผมถอนทิ้งไปผมถอนทิ้งไปผมถอนทิ้งไปนะครับเพื่อป้องกัน เมล่อนนะครับในกลุ่มใหญ่นะครับในส่วนใหญ่ไว้นะครับส่วนน้อยเสียหายไม่เป็นไรอย่าไปเสียดายมันครับต้นสองต้นอย่ากังวล เราเน้นความปลอดภัยเป็นหลักแต่ถ้าคุณเน้นรักษาใช้เคมีภัณฑ์ฉีดปุ๊บเดียวมันก็แก้ปัญหาคุณได้หมดเลยนะครับแต่ว่านั่นแหละมันแลกกับว่า เราต้องใช้ เคมีภัณฑ์ซึ่งมันมีราคาแพงแล้วก็มีสารพิษตกค้างนะครับ ยาฆ่าแมลงนะครับมันฆ่าแมลงตายมันฆ่าเราตายด้วยนะครับถ้าเรา ใช้ในปริมาณที่เยอะมากเกินไปนะครับแล้วก็ ยากำจัดเชื้อรานะครับมันก็จะสะสมนะครับเป็นสารก่อมะเร็งได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ใช้ในปริมาณที่เขากำหนดแล้วก็พยายามนะครับ เปลี่ยนกลุ่มยาไปเรื่อยๆเพื่อป้องกันการดื้อยาของโรคนะคุณจะได้มียาใช้อยู่ตลอดสามารถที่จะป้องกัน การ ระบาดของแมลงได้ถ้าคุณยังใช้ยาซ้ำๆหรือ overdose มากเกินไปเนี่ยนะครับซ้ำนะครับซ้ำมันจะเกิดอาการดื้อยาโดยเฉพาะแมลงนะครับคุณจะไม่มียาใช้แล้วนะครับแต่ถ้าเกินใช้ในปริมาณที่มีมากเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้สารพิษตกค้างในผลเมล่อนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องพิจารณาตรงนี้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่า ใช้อย่างเดียวแล้วก็ไม่เข้าใจนะครับใช้ปริมาณเท่าไหร่ให้ดูฉลากนะครับที่ฉลากไว้แต่ละยาแต่ละเจ้าเนี่ยยังไม่เหมือนกันแต่แนะนำเลยนะครับยาเคมีคนไหนที่ปลูกเคมีนะครับ อย่าใช้ซ้ำเกิน2ครั้งนะครับใช้เกินซ้ำเกิน2ครั้งเนี่ยต้องเปลี่ยนยาทันทีเปลี่ยนกลุ่มไปเลยนะครับเพื่อป้องกันการดื้อทั้งโรคทั้งแมลงนะครับการดื้อยาแต่ถ้าคุณใช้ชีวภัณฑ์เนี่ย คุณใช้บ่อยเท่าไหร่ก็ได้ถี่เท่าไหร่ก็ได้นะครับถ้าคุณมีแรงทำถ้าคุณไม่กลัวเหนื่อยนะครับเพราะว่าชีวภัณฑ์พวกนี้มันจะไม่ก่อให้เกิดความเป็นพิษต่อร่างกายมนุษย์นะครับแล้วก็จะไม่ก่อให้เกิด เป็นพิษต่อต้นเมล่อนด้วยนะครับไม่ทำให้ใบเสียไม่ทำให้ ใบหงิกไม่ทำให้ใบม้วน ไม่ทำให้ความหวานลดลงนะครับ แต่ว่ามันทำให้คนทำงานเหนื่อยนะครับเพราะต้องไป พ่นดูแลมันตลอด3วันครั้ง2วันครั้งนะครับ แต่ข้อเสียอีกอย่างมันก็คือนะครับ มันโดนแสงแดดจัดๆเนี่ยประมาณ2วันมันตายหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเชื้อรากำจัดโรคพืชชีวภัณฑ์กำจัดโรคพืชเชื้อราไตรโคโดมานะครับแล้วก็ ชีวภัณฑ์กำจัดแมลงนะครับโดยเฉพาะบิวเรียเมทาไลเซียมพวกนี้มันอยู่ได้ในสภาพอากาศปกติความร้อนเนี่ยอยู่ได้แค่ประมาณ2วันมันก็ตายหมดแล้วนะเพราะฉะนั้น คุณใช้พอมันตายหมดคุณก็เติมไปเรื่อยๆพ่นไปเรื่อยๆเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอที่ผมเคยทำแผนไว้ให้เนี่ยนะครับ5วันครั้งนะครับ5วันครั้งมันก็จะช่วย ป้องกันและก็ดูแล เมล่อนแบบชีวภัณฑ์ได้นะครับโดยไม่ต้องใช้ เคมีภัณฑ์ ในการดูแลนะครับง่ายนิดเดียวนะครับเพียงแต่คุณรู้จักการวางแผนในการทำงานนะครับแล้วคุณก็จะเดินไปตาม process ได้ง่ายนะครับ มันก็จะไม่เจอปัญหาอะไรที่แบบรุนแรงนะครับ ไม่ใช่ไม่เจอนะครับเจอนะครับถ้าการปลูกแบบชีวภัณฑ์ไม่ว่าคุณปลูกแบบชีวภัณฑ์ปลูกเคมีภัณฑ์นะครับ คุณจะเจอปัญหาตลอดนะครับแต่ว่าถ้าคุณป้องกันเน้นการปลูกแบบชีวภัณฑ์เนี่ยคุณป้องกันปั๊บเนี่ยนะครับ ปัญหาที่จะเกิดมันจะน้อยลงเรื่อยๆน้อยลงเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าคุณ ไม่ได้วางแผนป้องกันไว้เลยเนี่ยโอกาสที่จะเสียหายทั้งหมดมันก็มีนะครับนี่คือปัญหานะครับ โอเคนะครับก็คุยกันมาพอสมควรแล้วนะครับก็วันนี้สบายๆวันพฤหัสนะครับ คำถามมีอยู่2ข้อนะครับเหมือนที่ถามกันมาเมื่อกี้ที่ผมคุยกันเมื่อกี้นะครับ ก็น่าจะอธิบาย ลึกๆนะครับแล้วก็ หวังว่าคงจะเข้าใจกันนะครับมันก็จะช่วยให้การปลูกเมล่อนเนี่ยครับ แบบชีวภัณฑ์เนี่ยมันเป็นไปได้ง่ายนะครับ ส่วนเรื่องความหวานผมไม่แนะนำไม่กังวลมากนะครับถ้า คุณดูแลได้ ต้นได้สมบูรณ์ครับไม่มีโรคไม่มีแมลงรบกวนครับมันก็หวานตามสายพันธุ์ที่เราเลือกมาปลูกอยู่แล้วนะครับ นะครับแต่ถ้าคุณปลูกไปนะครับต่อให้พันธุ์ที่มันหวานจัดหวานง่ายก็จริงแต่ถ้า ต้นมันมีโรคแล้วก็มีแมลงเข้าทำลายเนี่ย ไอความสมบูรณ์ของมันก็จะลดลงมาเรื่อยๆทำให้ความหวานความสมบูรณ์ของผลเนี่ยมันไม่ 100% มันก็จะความลดลงมาลดลงมาเรื่อยๆตามสภาพของต้นเป็นหลักนะครับ คุณภาพก็จะไม่ดีไปด้วยนะครับมันก็เรื่องปกตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปกังวลครับให้คุณดูแลรักษาต้นใบ ให้ดีที่สุดนะครับส่วนผลผลิตเนี่ยเดี๋ยวมันก็ตามมา ด้วยคุณภาพ ของการดูแลของเราเองนะครับโดยเฉพาะใบต้นนะครับผลก็จะดีนะครับถ้าทุกอย่างมันดีหมดนะครับ ปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้นะครับก็คือสภาพอากาศตรงนี้ต้องสังเกตเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการปลูกเมล่อนนะครับ เราควบคุมการให้น้ำเราควบคุมการให้ปุ๋ยได้แต่เราไม่สามารถควบคุมสภาพอากาศได้ตรงนี้เป็นตัวแปรหลักนะครับ มันจะเป็นตัวแปร หลักที่จะทำให้เราต้องมากำหนดการให้น้ำกับการให้ปุ๋ยใหม่ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคนปลูกเมล่อนเนี่ยรู้จักสังเกตไม่ใช่เดินทื่อไปตามสเต็ปนะครับ มันก็ ทำจะได้ผลผลิตที่ดีนะครับต้องสังเกตให้เป็นนะครับแล้วก็ รู้จักปรับเปลี่ยนตามสภาพอากาศนะครับก็จะทำให้ ได้ผลผลิตที่สมบูรณ์นะครับก็ โอเคนะครับวันนี้ก็น่าจะจบสบายๆวันพฤหัสกันแล้วนะครับ คนไหนที่มีคำถามนะครับก็ถามมาได้นะครับผมก็ยินดีนะครับ ที่จะมาแนะนำแล้วก็แชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้ให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ก็วันนี้ รักษาสุขภาพกันนะครับแล้วก็ออกกำลังกายกันสม่ำเสมอแล้วก็ หวังว่าคงจะปลอดภัยกันทุกคนนะครับ วันนี้ไว้แค่นี้นะครับสักที Little Farm ฟาร์มอารมณ์ดีเดี๋ยวผมไป ผ่าลูกนี้ทานก่อนนะครับสวัสดีครับ